สมชายชอบชายค่ะ ซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทางการเมืองที่โด่งดังมากในโลกออนไลน์เวลานี้ ก็พูดถึงเรื่องการบริหารประเทศ การบริหารประเทศจากช่วงที่ไม่ใช่วิกฤตนำไปสู่ให้ทุกอย่างวิกฤตไปหมด จนประชาชนที่เคยด่าลุงตู่ไว้ ตอนนี้บ่นคิดถึงมันละปังกันตรงนี้แหละเอ่อตอนนี้ใครๆก็คิดถึง ไปดูการ์ตูนของคุณชัยวัฒน์ลิมวัฒนานนท์หรือว่าพี่วัฒน์ วันนี้การ์ตูนพี่วัฒน์คนแชร์กันเยอะมาก แคปชั่นที่ว่าเป็นคำถามข้างบนคือคำถาม แล้วภาพประเทศไทยซึ่งมีธงหลากหลายประเทศ แปะอยู่ที่ขวานทองของไทย ขนลุกไหมคะ ขวานทองของไทย ภาพยิบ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 นั่นน่ะ เป็นธงประเทศต่างๆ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 ทั่วโลกปักอยู่บนแผ่นดินไทย
อืมครับ
แล้วท้ายค่ะท้ายท้ายขวานทองของไทยนี้ มีอีกหนึ่งแคปชั่นที่เขียนว่า หรือว่าประเทศของเราจะเป็นแบบนี้ เมื่อให้ชาวต่างชาติเช่าที่ดินได้ เก้าสิบเก้า ปี ขอซูมเลย zoom in มาเลยให้ดูเลยว่า มีธงประเทศต่างๆ พี่วัดเนี่ยเอาธงประเทศต่างๆ มาปัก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 บนผืนแผ่นดินไทย
อ่า
บนขวานทองของเรา
ก็คือ ก็คือทุกชาติก็มาจับจองกันหมดอะใช่ไหมเช่ากันหมดเก้าสิบเก้าปีแล้วคนไทยจะไปอยู่ไหน
เออ นี่ไง
อ่า
นี่ไง ในนี้ไม่มีธงไทยเลย แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนจ๊ะ พี่วัดเขียนไว้วันนี้คือแชร์กันเยอะมาก แชร์ of the day เลย ขอบคุณพี่วัดมาก พูดได้จากใจเลยนะคะคือนี่ไงธงไทยนิดเดียว
ก็คือความ อ่าเออมีมีความหมายว่ามีบ้างมีบ้างอ่าแต่ว่า
มีธงไทย มีมีบ้างนิดเดียว
แต่ความหมายของของการ์ตูนนี้ก็คือว่าแล้วต่างชาติอื่นๆก็ลุมเข้ามาใช่ไหมจับจองหมดแล้วคนไทยจะอยู่ตรงไหนล่ะแล้วจะเหลือพื้นที่ตรงไหนให้เราบ้างล่ะใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ ใช่
ก็คงมีน้อยนิดอะนะอ่า
ใช่ ใช่ใช่
อืม
ขอบคุณพี่วัดมากเลยนะคะเขียนได้ตรงจากใจมากสำหรับการให้เช่าที่ดินจาก
ครับ
ห้าสิบ ปีเป็น เก้าสิบเก้า ปี
อืม
แล้วก็อ้างว่าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
คอนโดจาก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ้างว่ากระตุ้นเศรษฐกิจ ถามว่าคนไทยได้ไหม ใครได้กันแน่ เราไม่มีที่ดินน่ะให้ต่างชาติซื้อเราได้ไหม เราไม่มีคอนโดให้ต่างชาติซื้อเราได้ไหม
อืม
เราไม่ได้ ใครกันแน่ที่ได้ และเงินที่เขาได้ไปเขาจะเอามากระตุ้นเศรษฐกิจให้เราไหม อันนี้นะคะ